ไปดูเรื่องของหอการค้าไทยนิดนึงครับหอการค้าไทยเนี่ยเขาเสนอไปที่ศบคบอกว่าอยากให้จัดงานลอยกระทงปีนี้ กระจัดงานกระจัดกระจายให้หลายพื้นที่เลยกระตุ้นเศรษฐกิจกันหน่อย
ครับ
คาดว่าเดี๋ยวจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามายังประเทศไทยเนี่ยน่าจะประมาณสัก 600,000 คนในช่วงปลายปีเนี่ยครับ2 เดือนนี้เอาให้เต็มที่ แล้วก็ทางเชียงใหม่ตอบรับนโยบายนี้เลยนะครับเชียงใหม่บอกว่าจัดลอยกระทงจัดยาวนาน2
ค่ะ
สัปดาห์ สถานที่สำคัญต่างๆในเชียงใหม่ครับตอนนี้ประดับประดาโคมไฟตามแหล่งท่องเที่ยวกันแล้วนะครับที่ข่วงประตูท่าแพเองก็ดีสะพานข้ามแม่น้ำปิงก็มีการตกแต่ง เพื่อต้อนรับงานประเพณียี่เป็งครับหรือว่าเทศกาลลอยกระทงที่เชียงใหม่ จะจัดขึ้น2 สัปดาห์อย่างที่ผมว่าไปนะครับ
ค่ะ
5 ถึง 20 พฤศจิกายนยาวไปเลยครับตั้งแต่5เลยครับก็คือวันศุกร์นี้เริ่มแล้วนะครับ สุโขทัยเองก็เช่นเดียวกันครับเตรียมจัดงานประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟครับอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่สุโขทัย จะจัดวันที่ 18 ถึง 20 พฤศจิกายนนะครับภายในงานก็มีการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมศิลปะแล้วก็มีการสะท้อนถึงเอกลักษณ์ความรุ่งเรืองมรดกของสุโขทัยเอาไว้รูปแบบเป็นไปตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดแล้วก็เขาจำกัดนักท่องเที่ยวนะครับวันละ 15,000 คนเท่านั้น ส่วนเมื่อวานนี้ครับพลเอกสุพจน์มาลานิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในฐานะผอ.สปก.สบค.มีการหารือถึงแผนการเปิดประเทศร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งหอการค้าไทยสมาคมโรงแรมแล้วก็สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ทางภาคเอกชนเสนอครับบอกว่าอยากให้กทม.เพิ่มพื้นที่การจัดงานลอยกระทงออกไปซึ่งลอยกระทงเนี่ยคือวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะครับอยากให้จัดหลายๆพื้นที่เลย ส่วนเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารตอนนี้มีการกำหนดมาตรการไว้ว่าดื่มได้ถึงเวลา 3 ทุ่มเท่านั้น ซึ่งทางพลเอกสุพจน์เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวต้องรอประเมินสถานการณ์ 15 วันกันก่อนถ้าหากดีขึ้นแนวโน้มว่าจะขยายระยะเวลาในการดื่มออกไปอีกจนถึง 4 ทุ่มหรือว่า 5 ทุ่มตามที่มีการเสนอขอเข้ามานั้นเดี๋ยวจะพิจารณาหลังวันที่ 15 เป็นต้นไปนะครับ ส่วนด้านประธานหอการค้าไทยนายสนั่นอังอุบลกุลก็บอกว่าเศรษฐกิจหลังเปิดประเทศเนี่ยน่าจะดีขึ้นครับการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยคาดการณ์กันว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาถึง 600,000 คนใน 2 เดือนที่เหลือนะครับพฤศจิกายนธันวาคมปีนี้และถ้าหากเปิดประเทศสำเร็จปีหน้าเนี่ยนักท่องเที่ยวน่าจะเข้ามาประมาณสัก10 ล้านคนและการเพิ่มค่าใช้จ่ายต่อหัวของนักท่องเที่ยวเนี่ยน่าจะเพิ่มจากเฉลี่ย 50,000 บาทไปเป็น 71,000 ถึง 100,000 บาทต่อคนได้นะครับ
ค่ะ
ผมว่า supply chain นะของภาคบริการเนี่ยมันก็จะเห็น การฟื้นตัวได้อย่างเร็วนะครับได้อย่างเร็วและต้องทราบนะครับว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวที่มา ประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่มาใช้เวลายาวนะครับเพราะว่ากว่าจะมาได้เนี่ยต้องมีการวางแผน ล่วงหน้าและอีกอย่างหนึ่งก็จะต้องมีการ จ่ายค่าประกันเนี่ยคนละ 50,000 เหรียญอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
นอกจากนั้นในที่ประชุมเองก็ยังมีการหารือถึงมาตรฐาน SHA หรือว่าชานะครับและชา plus เนี่ยตอนนี้มีผู้ที่สนใจเข้ามาลงทะเบียนกว่า 20,000 กิจการแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยทางททท.เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งการตรวจสอบเพิ่มมากขึ้นเพื่อให้สถานประกอบการที่ขอลงทะเบียนเข้ามาเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือว่าภาคขนส่งเองก็ดีกับมาตรฐานชาและชา plus นะครับ ส่วนการเดินทางเข้าประเทศไทยในเดือนพฤศจิกายนครับเขาคาดการณ์กันว่าน่าจะมีผู้โดยสารกว่า 725,000 คน เป็นผู้โดยสารระหว่างประเทศเนี่ย 270,000 คนนะครับขณะนี้ก็มีผู้ลงทะเบียนผ่านทางระบบ Thailand Pass ประมาณ 22,779 คนแล้วนะครับแล้วก็มีผู้ที่อนุมัติให้สามารถเดินทางเข้ามาได้เนี่ยอยู่ 4,200 กว่าคนครับ
บรรยากาศหลังจากที่เปิดประเทศก็ดีขึ้นนะครับเรื่องของเศรษฐกิจก็ถือว่าเป็นไปตามขั้นตอนแต่ทีนี้เนี่ยสำคัญเลยคือเรื่องของสถานการณ์
ค่ะ ค่ะ
ต้องควบคุมให้ดีถ้าเราสามารถทำได้เช่นวันนี้เนี่ยเชื่อว่าต่อเนื่องไปเนี่ยยาวๆเลยนะครับประสบความสำเร็จแน่ๆไม่น่าจะผิดพลาดอะไรนะครับ